หมูทดลองครับ จะกินข้าวเที่ยงครับ วันนี้เป็นข้าวมันไก่ สองหน้านะครับผม จะกินแล้วครับคิวแล้วครับ กินข้าวมันไก่ทอดก่อน ไม่ติดอืมต้องอย่างนี้สิ อืม <coughs> ร้อน อากาศร้อน อิ่มแล้วครับ อิ่ม เอ่อ สวัสดีค่ะ วันนี้เกอกินอะไรคะ วันนี้กินข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่สองหน้าครับ มีไก่ทอดแล้วก็มี เอ่อ ข้าวมันไก่ปกติครับ คุณนี่หุบ วันนี้ข้าวเที่ยงกินอะไรครับ ตอนนี้ เอ้ยญี่ปุ่นบ่ายสี่แล้วใช่ไหม สี่โมงเย็นแล้วมั้ง อิ่มแล้วครับ <coughs> ปกติเอ่อวันศุกร์ร้านจะหยุดนะครับ แต่พอดีว่า หุ้นส่วนเขาบอกว่าให้มาเปิดนะครับ ก็เลยมาเปิด <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกครับ หุ้นส่วนเขาพอดีว่า เมื่อวานมันมีของมาส่ง แล้วหุ้นส่วนเขาไม่ได้มา มาเอาของเมื่อวาน ก็เลยจะมาเอาวันนี้ เขาก็เลยบอกว่าให้เปิดวันนี้ ก็เลยต้องมาเปิดครับวันนี้ <laughs> ปกติเป็นวันหยุดนะครับวันศุกร์ทุกวันศุกร์จะหยุดนะครับ แต่ก็ดีครับ เปิดก็มี มีออเดอร์นะครับ เสียงผมไม่ค่อยได้ยินมั้ง แล้วก็ เอ่อ ลุง ลุงเอเขาคอมเมนต์มานะครับ บอกว่าเวลากินบะหมี่เวลารออ่ะ ให้เอากีตาร์มาดีดเพลง ดีดกีตาร์ร้องเพลงให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมจะเอากีตาร์มา <coughs> มีอยู่ช่วงหนึ่งผมเอากีตาร์มาแล้วก็ ตอนที่โรงงานเคมีระเบิดอ่ะ ตรง ตรงเนี้ย ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆร้านผม โรงงานเคมีเขาระเบิด ผมก็เลยเอากลับไปนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอากลับมา <coughs> เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอามาครับ เดี๋ยวเอากีตาร์ลุง ลุงเอมาวางไว้ที่นี่ดีกว่า <laughs> ดีไหมครับลุงเอ <coughs> ผมดีดได้แต่ดีดได้แต่เป็นเพลงญี่ปุ่นนะ แล้วน้องๆจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่า เขาให้เริ่มนั่งได้วันตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ก็ ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะ มาเรื่อยๆ ดีครับดี แต่วันนี้เอ่อร้านอื่นเขาก็คนเยอะนะ แต่ร้านผมอาจจะเงียบหน่อย แต่ก็มีออเดอร์แบบ Delivery ด้วยครับวันนี้ เมื่อวานไม่มีเลยนะออเดอร์ Delivery ก็คือมีแต่คนเข้ามากินเข้ามากินนั่งมาเข้ามานั่งกินอะไรเงี้ย แต่วันนี้มี Delivery ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างอะเยอะอะเยอะก็คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ดีครับ ลมแรงครับ ลมมาแล้วครับ ฝนน่าจะมาแล้วนะครับ โอ้โห ลมแรงจริงๆ <laughs> ตายละทำไงดีวะ โอเคครับ เดี๋ยวไปนี่ครับ ประตูมันจะพังเอา เดี๋ยวผมไปซ่อมประตูก่อนนะครับ ตังทอน โอเค วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตามช่องหมูทดลองก็ช่วยช่วยติดตามช่องหมูทดลอง <laughs> ช่วยติดตามช่องหมูทดลองด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนเก็บเก็บตังค์ก่อน เหมือนฝนจะตกอ่ะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ คุณยี่หู